受けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ แมลงสาบแมนประกายแสง NuTTy นะฮะ อย่างที่ผมบอกไปครับว่าจะทำ5ดาวให้ทุกคนได้รับชมนะครับ คือของคนอื่นที่จะเอามาให้รีวิวนั้นไม่สามารถเอามารีวิวได้แล้วฮะ ของผมเองนี่แหละเดี๋ยวผมปั้น5ดาวแล้วมาให้ทุกคนได้รับชมตอนนี้ผมทำ5ดาว1ดาวม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ5ดาวของมันทำอะไรได้ครับตรงนี้ ก็คือเมื่อตัวเองได้รับ damage พิฆาตเกิดใหม่เกิดผลสูงสุด2รอบก็คือตายเกิดได้2รอบนั่นเองนะครับ แล้วก็พอเคลื่อนไหว อัตราหลบหลีกเพิ่มขึ้นมาเป็น 35% ให้แก่ตนเองนะครับ2รอบนะครับมันเพิ่มมาประมาณนี้ถ้าเกิดทำ5ดาวม่วงล่ะ5ดาวม่วงก็ตายเกิด2ครั้งอัตราหลบหลีก 40% นะครับผมเพิ่มหลบหลีกขึ้นมาอีก 5% นั่นเองนะครับตอนนี้ผมโยกของ อันนี้ผมไม่ได้อัพนะ ไอเปลือกแมลงสาบเนี่ยยังไม่ได้อัพนะครับโยกของนี่ฮะเฮ้ยจริงๆอัพก็ได้เนี่ยแต่ว่าไม่เอาเปลืองนี่เอาของพวกอะตอมิกกับเกโรครับนี่ฮะเซตป่าเถื่อนครับเป็นจักรกลนะครับโจมตีเปอร์เซ็นต์มาให้มันนะครับแล้วก็การ์ดอัพการ์ด buff นะครับ อันนี้ไว้อนาคตราชาทะเลลึกได้เลยนะฮะ นี่ราชาทะเลลึกได้เลยนะครับเป็นโบนัสต่อสู้2แถวนะครับลดป้องกัน2แถวแล้วก็โบนัส speed 1แถวนะครับแล้วก็อัตรา critical 2แถวพลังโจมตีพลังป้องกันครับอันนี้มาจากกาโร่นะครับแล้วก็นี่เลยครับทีเด็ดของเกรวินครับโจมตีธรรมดาอันนี้ไล่โจมตีนะ 60% แล้วก็อัตรา damage 2แถวพลังป้องกันและพลังโจมตีนั่นเองฮะเอ๊ะรู้สึกมันจะมี อัตรา damage อีกอันหนึ่งด้วยป่ะ อ๋อหรือว่ามันเป็นการไล่โจมตีนะเดี๋ยวผมดูก่อน แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ปุ๊บเป็นโจมตี มันจะมีอันไหนนะปึ๊บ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  ตัวที่ใส่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไงอัตรา damage 3แถวอ๋อใส่ราชาทะเลอยู่ นี่ฮะต้องใส่อันนี้ฮะปึ๊บไป นี่เลยฮะอัตรา damage 3แถวฮะ เพิ่ม damage โบนัสแล้วก็พลังโจมตีครับไม่มีการ์ด buff ไล่ตีนะไม่มี ไอทักษะพิเศษการไล่ตีนั่นเองนะฮะเป็นอัตรา damage 3แถวนะครับผมพลังโจมตีตอนนี้อยู่ที่ 850,000 นะครับโอ้เยอะจากเมื่อวานเยอะเลยนะครับโอเค ตอนนี้พลังอยู่ที่6ล้านเลยนะฮะ6ล้านไป เราไปลุยกันไปไหนดีเขตศึกดวลไร้ที่สิ้นสุดดีไหม อ่ะน่าจะดี จัดทีมมาเอาไปแทนดวงนะตอนนี้ทีมผมนี่ใช้คือเป็นอะตอมิก damage หลังนะแต่ตอนนี้โยกของอะตอมิกมาให้ แมลงสาบนะครับ damage ก็จะเบาๆหน่อยนะอะตอมิกไม่มีของมีแค่การ์ด buff อย่างเดียวนะฮะอ่ะลองไปดูกันนะครับว่าจะไหวไหมนะเอาแมลงสาบมาแทงข้างหน้านะครับ แล้วก็แฟลชประกายแสง buff ความเร็วให้อะตอมิกนะครับนะเล่นกันสักตาหนึ่งดีกว่า ก็อะตอมิกย่อยยับในวันเดียวก็จะเบาลงก็ให้จบช้าลงนะฮะโอเค เจอคนนี้จะไหวหรือเปล่าฮะโอ้โหเขามีอะตอมิกเหมือนกันนะมีเกียโรใบด้วยนะมาอันนี้ลองขำๆแล้วกันนะครับแพ้ชนะอย่าว่ากันเลยนะฮะไปลุยกันทดสอบแมลงสาบแมนนะครับ ส่วนการติดอัมพาตผมยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยยังไม่มีเวลาอ่านเลย ก็ ถ้าใครรู้ก็บอกทีนะอัมพาตทำอะไรได้นะครับผมกด auto เลยแล้วกันตรงนี้แฟลชประกายแสงผมเปิดไปก่อนเลยครับปาดไปตรงนี้ครับ รุนแรงครับรุนแรงอีกา Goketsu เขามีตัวเดียวนะโอเคค่อนข้างจะได้อยู่แล้วอันไล่ ulti มาจากแมลงสาบตรงนี้แล้วก็ฟินิกแมนวิหกดิ่งเวหาไปครับเอาเรื่องจัดๆครับตรงนี้ครับคืนซูเปอร์เทเลเกนิคอลตือดื้อตือดื้อตือดื้อไป Goketsu แร่ฟ้าทลายภูเขาทลายหินไป แล้วก็ ulti จากเกโรสวนขึ้นกลับมาครับ ulti จากเกโรอีกฮะโอ้โหวิกกี้ขออภัยว่าวิกกี้เกริวนะตอนนี้เกโรครับเยอะๆเลยหมัดเดียวครับปาดไปตรงนี้ครับ10 ล้าน damage นะโอ้โหนี่ขนาดไม่ได้ใส่ของนะครับนี่ปาดไปตรงนี้อีกทีนึงครับใส่ด้วงอะสะด้วงสะท้อนขึ้นมาแรงจัดๆแน่นอนครับเชิงเทียนไล่ตีมาจังหวะนี้เชิงเทียนไล่ตีมาอีกทีนึงเอาเรื่องฮะตรงนี้ครับฟินิกแมนคาบเกริวกันชุบไปหวานแล้วสะท้อนคืนกลับมาแฟลชประกายแสงฝั่งตรงข้ามได้โจมตีขึ้นแสงมาตรงนี้ปืบมาแล้วก็ยังยืนได้อยู่ครับนี่อีการรับแรงกระแทกอยู่ครับตรงนี้ครับเอาละครับเชิงเทียนระเบิดก็อีเกโรก็ไล่ ulti มาเช่นเคยครับเอายังไงต่อฮะตรงนี้โอ้โหแรงจัดๆครับอะตอมิกครับไม่มีลูกไฟใช้เลยตีธรรมดามา แล้วก็มาครับ Goketsu ครับเข่าธรรมดามาไม่มีลูกไฟใช้ฮะเชิงเทียนไล่ตีครับ เอายังไงต่อครับตรงนี้ครับดวงครับต่อยครับต่อยใส่แมลงสาบครับแต่แมลงสาบยังยืนได้อยู่ครับแมลงสาบได้ตีธรรมดาไปครับไม่มีลูกไฟใช้ครับ นะครับเชิงเทียนไล่ตีแล้วเชิงเทียนระเบิดมาตรงนี้เกโรไล่ ulti มา ติดใบกันไปครับโอ้โหแล้วสะท้อนคืนมาแมงสาบลงไปนอนฮะ แมงสาบแมนลงไปนอนแล้วติดโล่ด้วยขึ้น super telekinetic ยัดมาตรงนี้ครับ เอาละครับแล้วก็ Goketsu ครับเข่าธรรมดาไปครับไม่มีไฟใช้ครับตรงนี้เชิงเทียนไล่ตีคืนกลับมา แล้วก็สนามแรงบิดไป ไดไล ulti ครับฟินิกแมนวิหกดิ่งเวหาแล้วก็ขึ้น super telekinetic ตื่นดืดมา เอาละครับฟินิกแมนครับตีธรรมดาครับไม่มีลูกไฟใช้เช่นกัน เข้าสู่ turn ที่2ครับเกลิกันชุบกลับคืนกลับมาแล้วก็แฟดประกายแสงผมโดนใบอยู่เลยตีธรรมดาไปแฟดประกายแสงฝั่งตรงข้ามติดโล่ครับ ไล ulti จะเกโรมาตรงนี้ครับ ติดใบกันไปครับใบอีกแล้วครับฟินิกแมนวิหกดิงเวหาจากการไล่ ulti ฮะคืน super telekinetic ตื่นดืดมาครับตรงนี้ Goketsu แซ่ฟาตะไลภูเขาใส่แถวกลางไปแล้วก็คืนซุปเปอร์สวนคืนกลับมาอีกทีนึงฮะเกโรไล่ ulti มาจังหวะนี้ปื๊บไป ทีมผมยังแข็งแกร่งอยู่ครับเพราะมีกา Goketsu คอยรับแรงให้สนามแรงบิดมาตรงนี้แล้วก็แฟลชประกายแสงโจมตีมาแฟลชโจมตีปึ๊บมาตรงนี้ยังรับแรงให้ได้ดีอยู่ฮะแล้วก็นี่ฮะอีการะเบิดไปพร้อมฟินิกแมนคาบเกริวกันชุบไปหวันฮะ เกโรไล่ ulti มาอีกทีนึงครับตรงนี้ โอ้โดนใบกันทุกตัวแล้วเชิงเทียนระเบิดอีการะเบิดก็โดนอีกทีนึงฮะ โอ้โหรับแรงกระแทกกันรัวๆครับตรงนี้ครับย่อยยับในบัตรเดียวอะตอมิกคิดซึมมาตรงนี้ รุนแรงจัดๆครับแล้วก็ฟาดมาอีกทีนึงติดหลบหลีกกันไปครับสำหรับแถวนี้แล้วก็อีการะเบิดขึ้นกลับไปครับอะตอมิกผมตีธรรมดาไปแล้วย่อยยับในบัตรเดียวใส่แถวบนอีกทีนึง แฟดประกายแสงกับเกียโรฝั่งเขาติดล่องนั่งงอคอหักกันไปแล้วก็ Goketsu แซ่ฟ้าทลายภูเขามาตรงนี้ยังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่แต่แฟดประกายแสงติดโล่ไปแล้ว มาจังหวะนี้ด้วงครับต่อยธรรมดาใส่แฟดประกายแสงที่ติดโล่อยู่ไม่มีปัญหาครับแมลงสาบแมนยึกขึ้นมาแล้ว ulti ใส่ Goketsu ตรงนี้แล้วก็ไล่ ulti ใส่แฟดประกายแสงอีกทีนึงฮะเอาเรื่องจัดจริงๆครับตรงนี้ครับติดสถานะอัมพาตกันไปครับสำหรับแฟดประกายแสงครับซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรได้แต่ว่า Goketsu ศอกเฮาเอ้ยศอกอะไรล่ะเข่าไปจังหวะนี้เอาแล้วฟินิกแมนเลยตีธรรมดาไปอีกทีนึงครับแล้วก็มาแล้วครับเข้าสู่ turn ที่3ครับผมจะชนะหรือไม่มารอรับชมครับระเบิดแฟดไปแล้วจังหวะนี้ไล่ ulti จากแมลงสาบแมน แล้วก็ฟินิกแมนวีหกดิ่งไปหาตุ่มมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นซูเปอร์เทเลกันตื่เด้อเตอเด้อไปแล้วก็ Goketsu ไส้ฟาทลายหินมายังรับแรงได้ดีอยู่คืนซูเปอร์คืนกลับมาครับเอาละครับเกโรไล่ ulti อีกแล้วครับตรงนี้โอ้โหไม่ธรรมดาสนามแรงบิดมาแมลงสาบลงไปนอนพร้อมกับโจมตีคืนแสงไปอีกทีนึงตรงนี้มีระเบิดแฟดนิดหน่อยฟินิกแมนฆ่าแฟดประกายแสงไปหวันพร้อมกับเกียโร ultimate skill มาอีกแล้วฮะโอ้โห ดูเหมือนทีมผมจะแพ้หรือไม่มารอรับชมครับย่อยยับในหมัดเดียวปาดมาตรงนี้ Goketsu ยังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่แล้วเขาปาดแถวเดิมครับโอ้โหแถวอื่นมีข้างบนมีให้ปาดไม่ปาดมาปาดใส่ Goketsu ของผมติดโล่กันไปเลยทีเดียวเชียวแล้วก็มาครับ ตีธรรมดาไปแล้วซันเบสสแลชปาดไปตรงนี้ครับโอ้โหติดโล่ไป2ตัวมีระเบิดครับดวงไปหวันแล้วแซ่ฟ้าทลายภูเขามาตรงนี้แฟดประกายแสงยังยืนได้อยู่แล้วรีเลื่อยขึ้นมาใหม่แล้วก็แมลงสาบแมนขึ้นมาตรงนี้ ulti ใส่ Goketsu ไปครับแล้วก็ขึ้นซูเปอร์เทเลกันนี่ก็ตื่นดืดมาตรงนี้ยังรับแรงได้ดีอยู่ Goketsu ติดโล่เฉย คืนซูเปอร์เทเลเกนิคอลสวนขึ้นกลับไปเอาแล้วครับจังหวะนี้แซฟาทลายภูเขายัดหน้าไป23ล้าน damage เกลิวกันชุบไปหวันพร้อมกับลบโล่มาตากของอะตอมิกไปอะตอมิกโดนตีธรรมดาไปครับตรงนี้ครับเข้าสู่ turn ที่3ครับแฟลชประกายแสงกลับคืนมาแล้วก็โดนแฟลชผมตีธรรมดาไปพร้อมกับระเบิดลงไปตุยเลยฮะแล้วก็ไล่ ulti จากแมลงสาบแมนมาแล้วไล่ ulti จาก วิหกดิ่งไปหาครับฟินิกแมนคืนซูเปอร์เทเลโคยัดหน้าไปอีกทีนึงแล้ว Goketsu แซ่ว่าตะไลภูเขาใส่ Gyoro Gyoro ตรงนี้ครับ Gyoro Gyoro ไม่ไหวครับ ultimate skill มาใบ2ตัว เป็นใบ Goketsu กับแมลงสาบแมนของผมเองแล้วก็ ulti จากเกโรมาอีกทีนึงโอ้โหเอาเรื่องจัดจริงๆแมลงสาบแมนไปหวันแล้วลุกขึ้นมาใหม่ครับจะเอตัวเองครับอย่างบานนี้ฟินิกแมนคาบไปหวันแล้วก็ แมลงสาบแมนครับไล่ ulti ใส่ Goketsu ไปแล้วย่อยๆในหมัดเดียวปาดไปตรงนี้ครับ Goketsu ติดโล่แล้วก็ยังไงฮะตรงนี้แซฟาทลายภูเขามาเป็นแมลงสาบแมนต้องไปหวันอีกรอบนึงแล้วจะเอตัวเองขึ้นมาใหม่แมลงสาบแมนได้ที ultimate skill ไปตรงนี้800,000 damage แล้วก็ไล่ ulti ใส่ Gyoro Gyoro ไปหวันนะโอ้โหเอาเรื่องจริงๆฮะตรงนี้ฮะไม่ธรรมดาครับสำหรับแมลงสาบแมนของผมฮะเอาแล้วครับเหลือ Goketsu ตัวเดียวจะทำยังไงโดนแทงเข่าไป ฟินิกแมนและวีหกดิงเวหาใส่ Goketsu ที่ติดโล่อยู่ไม่มีปัญหาครับตรงนี้ครับอะตอมิกกลับขึ้นมาใหม่แล้วก็แฟลชประกายแสงตีธรรมดาไปติดโล่ครับแมลงสาบแมนไล่ ulti ไปก็ติดโล่อีกทีหนึ่งฟินิกแมนวีหกดิงเวหาใส่ Goketsu ครับ แล้วก็คืน super telekinetic ยัดหน้ามาตรงนี้ Goketsu แซ่ฟาดทลายภูเขาใส่อะตอมิกไปและยังไงต่อครับ Sunblade Slash ครับรับแรงกระแทกจากอะตอมิกคิซึมมาตรงนี้ฟินิกแมนจะลงไปนอนหรือว่าฟินิกแมนคาบ Goketsu ก่อนที่ตัวเองจะลงไปนอนแล้วก็ย่อยยับในหมัดเดียวใส่อะตอมิกอะตอมิกยังติดโล่อยู่เดี๋ยวก็ย่อยยับในหมัดเดียวทีนึงอะตอมิกยังติดโล่อยู่ฮะตรงนี้ฮะ เอาละครับ Goketsu โดนคาบไปแล้วถึง turn ของแมลงสาบแมนโอ้โหเกือบตีอะตอมิกตายครับตรงนี้ ultimate skill ขึ้น super telekinetic อะตอมิกไปวันเหลือแค่ Goketsu ตัวเดียวรับแรงแทกแซฟาทลายภูเขาทลายหินมาตรงนี้แล้วฟินิกแมนนี่หกดิ่งไปหาใส่ Goketsu อีกทีหนึ่งจบเกมครับทีมผมยังอยู่ครบแล้ว แมลงสาบแมนบอก easy ไหมล่ะนี่ฮะยกมือขึ้นมาเลยแล้วบอกว่าตูยังอยู่เว้ยประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์ครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับคลิปต่อไปจะเป็นเอาแมลงสาบแมนไปฟาดใส่ อัศวินขับเคลื่อนที่โหดที่สุดนี่มันคู่แค้นของผมจริงๆฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ